ไปดูกรณีของศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นสักหน่อยคุณสุภชัยครับก็ต้องบอกว่าราคานี่
ครับ
ปรับลดลงมาลึกทีเดียวนะฮะลึกจนน่ากลัว
ครับ
ขณะนี้ก็เริ่มมีสัญญาณการซื้อกลับมาบ้างแล้วแต่ไอ้ลึกสุดใจเนี่ยของSAWADต้องบอกเลยนะฮะเขาเคยขึ้นไปเล่นถึงระดับประมาณสักแปดสิบบาท
ฮะ โอ้โห
แล้วก็ย่อลงมาเนี่ยต่ำสุดรอบนี้นะโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตดูแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ
ครับ อืมก็ประมาณ
ลงมาเนี่ย สามสิบเก้าบาท
โอ้โห หลุดสี่สิบเลยนะ
รุ่นสี่สิบ
อืม
นี่เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาอยู่ที่สี่สิบสองบาทได้แล้วนะครับ
ครับ
แต่ประเด็นหลักวันนี้ก็คือเรื่องของผลประกอบการ
อ่า
แล้วก็ด้วยมาตรการคุมเข้มเพดานดอกเบี้ย โดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจเช่าซื้อเนี่ย
อือหือ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นพอร์ตส่วนหนึ่งของSAWADจริงครับ
ครับ
แต่ทีนี้ด้วยความที่SAWADเป็นเจ้าใหญ่
อือหือ
แล้วก็มีการปรับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่คิดกับลูกค้าเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเพดานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาอยู่แล้วแต่เดิมเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เลยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ
ครับ
ในแง่ของความแตกต่างเนี่ยสักเท่าไหร่นัก
อือหือ
นะแต่มันก็จะมีประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นว่าพวก
ครับ
leasing ห้องแถว
อ่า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 ครับ
อ่า พวกนี้อาจจะได้รับผลกระทบเพราะก่อนหน้านี้คิดอัตราดอกเบี้ยสูงมาก
อือหือ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฉะนั้นก็เลยอาจจะทำให้เหล่านี้
ครับ
นะฮะไม่มีที่ยืนอยู่ในอุตสาหกรรมได้อีกต่อไป
อ๋อ
เพราะมันจะมีความต่างจากเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เขาระดมทุนก็ระดมทุนได้ถูกกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ในขณะที่พวก leasing พวก finance ห้องแถวเนี่ย
อือหือ
ก็ต้องไปกู้เงินแบงก์มาในอัตราดอกเบี้ยที่มันค่อนข้างจะสูง
อืม
ฉะนั้นมันอาจจะทำให้การทำธุรกิจเนี่ย
ครับ
ไม่เกิดการคุ้มค่า แล้วก็อาจจะเลิกกิจการกันไป
อ๋อ ครับ
มันก็จะเป็นนาทีทองของพวกเจ้าใหญ่ละ
อืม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 
นะเพราะยังไงความต้องการในเรื่องของสินเชื่อ
ครับ
มันยังมีอยู่
อ๋ออ๋อมันจะมีอยู่
อ่ามันก็มีโอกาสที่บรรดาลูกค้านะฮะฐานลูกค้าของพวก
อือหือ
finance ห้องแถวห้องแถวเหล่านี้
อือหือ
มันก็จะย้อนกลับมาเป็นลูกค้า ของพวกบริษัทใหญ่ก็เป็นได้
อืม อ๋อพวกเอ่อลิสซิ่งห้องแถวลิสซิ่งเสาไฟฟ้า
อืม
สะพานลอยอะไรประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> เออนะครับ
อ่ะไปดูแนวโน้มผลประกอบการสักหน่อยSAWADเป็นยังไงครับ
ครับก็มีการประเมินโดยบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะครับประเมินว่างบของไตรมาสสามของปีนี้นะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าSAWADเนี่ยจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะครับจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับขณะเดียวกันนะครับสาเหตุที่ทำให้กำไรเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทางฟิลิปเขาประเมินว่าน่าจะมาจากรายได้อัตราดอกจาก อัตราดอกเบี้ยนะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามสินเชื่อที่มีการขยายตัวและรายได้จากค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วนแนวโน้มผลประกอบการทั้งปีในปีนี้นะครับก็ยังคาดว่าจะมีการเติบโตได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีปัจจัยเรื่องนโยบายการจำกัดจำกัดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อเข้ามากดดันแต่นโยบายดังกล่าวจะทำให้ผู้ประกอบการ ไฟแนนซ์ขนาดเล็กๆ ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ และจะต้องปิดตัวลงในที่สุด ซึ่งก็เป็นโอกาสของตัวของSAWADนั่นเองที่จะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้น ก็มีการกำหนดคำแนะนำเป็นซื้อนะครับ ให้ราคาเป้าหมาย หกสิบเอ็ด บาท ก็ดูupside จากราคาล่าสุดเมื่อวานนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ
อีกหนึ่งความเห็นจากทางบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ราคาหุ้นSAWADเนี่ยปรับลงมาลึกมากๆนั่นทำให้
ครับ
upside เนี่ยมันถ่างกว้างขึ้นพอ upside ถ่างกว้างขึ้นนะฮะก็เลยเป็นที่มาของเมย์แบงก์ประเทศไทยที่เขาได้มีการปรับเพิ่ม
อืม อืม
คำแนะนำจากเดิมเนี่ยเป็นแค่ถือ
อ่า
มาเป็นซื้อ
ครับ
นะฮะ นะฮะ
อืม
ทั้งนี้เองให้ราคาเป้าหมายไว้อยู่ที่ห้าสิบสองบาทคุณสุภชัยครับโดยทำประมาณการกำไรของSAWADในช่วงไตรมาสสามใกล้เคียงกับของฟิลิปประเทศไทยเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
จะเติบโตราว หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าแล้วก็เติบโตราว สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับงวด ขออภัยนะ หกเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากไตรมาสก่อนหน้าก็เป็นผลมาจากรายได้ดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ได้รับมาเพิ่มสูงขึ้น
อืม
จากสินเชื่อมีแนวโน้มเติบโตได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะก็ถือว่าเป็นการประเมินที่ใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็ดูแล้วสามารถยึดโยงเป็นบรรทัดฐานได้นะครับตัวเลขเเติบโตประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ year on year สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวดูว่าของจริงออกมาเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าดีกว่านี้
อืม
เราอาจจะได้เห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมามากขึ้น
อ่าใช่
สำหรับราคาหุ้นของSAWAD
ครับ
ซึ่งน่าสนใจนะเพราะมันปรับลงไปลึก
อ่าใช่ใช่เวลากลับมานี่น่าสนใจกลับมาแล้วจะกลับมาได้แรงด้วยนะครับก็น่าติดตามดูนะครับ
อืม แต่หากมัน in line นะฮะไปอยู่สัก
อือฮึ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
year on year
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืมอืม
นี่แหละฮะไอ้ที่มันเริ่มมีการฟื้นกลับขึ้นมา
อ่า อ่าอ่า
ผมว่าอาจจะได้เห็นการหักหัว
อ๋อ
ลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูรอดูนะครับ เรื่องของผลประกอบการของSAWADนั่นเองนะครับ